อ่านข่าวเร็วๆนี้เขาก็นั่งคิดกันอีกแล้วล่ะครับว่า ร้านโรงอะไรต่างๆปั๊มน้ำมันเอ่ยห้างห้างสะดวกซื้อร้านสะดวกซื้อเนี่ยจะไม่ให้เปิด
ค่ะ ค่ะ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วเพื่อให้ประหยัดไฟครับ
อื
นั่นคือความคิดของเขาแปลกๆนะครับ
ม อืม
ไม่ได้ขาดน้ำมันนะครับแต่เขาบอกว่าราคาแก๊สมันแพงขึ้นและต้องใช้แก๊สมาผลิต
ไฟฟ้า
ไฟฟ้า
อ๋อค่ะ
แล้วก็ รัฐบาลก็สนับสนุนไม่ไหวหรือจะไปลดราคาไม่ไหวเพราะนั้นทางออกเขาคือออกกฎหมายมาบังคับครับ
อืม
ให้ร้านโรงอะไรต่างๆเนี่ย ก็คือก็คือไม่ใช่ทั่วไปนะอย่างเช่น ร้านสะดวกซื้อต่างๆที่เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงปั๊มน้ำมันทั้งหลายที่เปิด
ค่ะ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ก็ก็จะไม่ให้เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพื่อประหยัดไฟฟ้า
อื
มัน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 เข้าท่าดีไหมครับ
ม อืมถามเก่งมาเก่งต้องถามคุณผู้ฟังต่อว่าคุณผู้ฟังเห็นด้วยไหม เออ
ก็ก็ก็คือคิดอะไรไม่ได้ก็เอากฎหมายมาบังคับประชาชนนะครับเพราะว่าถือกฎหมายอยู่นะครับสั่งยังไง
อืม
ปั๊มน้ำมันก็ต้องปิดแต่นี้ปิดกี่ทุ่มเราก็ไม่ทราบนะครับอาจจะเหมือนตอนที่สมัยน้ำมันขาดแคลนหรือเปล่าเปิด
มียุค ใช่ใช่ พี่
ปิดสี่ทุ่ม
พี่หนิงเคยทันยุคปิด สี่ทุ่มใช่ไหมคะของเก่งนี่เคย
ใช่ครับ
มี สามทุ่มเนี่ยจัดรายการเสร็จได้ออกไปเนี่ยก็ปิดหมดแล้วค่ะปั๊มน้ำมงปั๊มน้ำมันนี่ค่ะพี่หนิง
ครับก็ก็ไม่เป็นไรครับอะไรที่ทำให้ประชาชนโกลาหลนั้นท่านเก่งกันมากครับ
ใช่ไหม อืม อืม
อะไรที่จะบริการประชาชนน่ะรู้สึกท่านไม่ใช่ไม่เก่งนะครับท่านทำไม่เป็นเลยล่ะครับ
อืม ค่ะ
พี่เก่งครับ
โอ้จริงๆจริงๆช่วงนี้น่าจะทำคล่องนะคะพี่หนิงช่วงใกล้หาคะแนนนิยมอะค่ะพี่หนิงค่ะ
ก็ก็เพิ่งอ่านอยู่เมื่อวานนี้เองมั้งครับหรือเมื่อเช้านี้ก็ไม่ทราบครับผม
เออ
ผมคิดว่าเขาไม่ได้สนใจคะแนนนิยมเขาคิดว่าอันนี้ที่เขาทำเนี่ยทำให้เขากลับได้คะแนนนิยมมั้งครับ
อืม
ให้มันโกลาหลไปปั๊มว่าให้ปั๊มปิดเที่ยงคืนเนี่ยให้พักไฟสักหกชั่วโมงเนี่ยมันจะประหยัดเท่าไหร่
ค่ะ
ก็
อืม
ก็ก็ทำไมไม่ออกกฎหมายมาว่าใครเปิดหลังเที่ยงคืนก็ได้ก็เปิดไปเลยยี่สิบสี่ชั่วโมงแต่หลังเที่ยงคืนเนี่ย จนถึงหกโมงเช้าค่าไฟจะแพงขึ้นมา
ชาร์จไปเลยใช่ไหมคะอืม
คุณก็ให้ทางเลือกเขาเองสิ ร้านสะดวกซื้อที่คุณเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงคุณเปิดได้ถึงเที่ยงคืนนะแต่ถ้าเพราะว่ามิเตอร์คุณมันบ่งบอกแล้วว่าเป็นอะไรเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ใช่
เป็นเป็นบ้านอยู่อาศัยครัวเรือนหรือว่าเป็นเป็นปั๊มน้ำมันหรือร้านสะดวกซื้อ
ค่ะ ร้าน อืม
คุณก็บอกได้ว่าคุณเปิดเที่ยงคืนถึงหกโมงเขาก็จะเลือกเอาเองไงเพราะว่าชุมชนนี้ มีอัตราการซื้อที่เขาพอจะจ่ายค่าไฟแพงขึ้นมาได้เขาก็จ่ายไง ไอ้นี่คุณไม่คุณคิดไม่ออกคุณเล่นเอาทั้งประเทศเลยไง
เออ เออเดี๋ยวนี้
คุณขี้เกียจคิดไง
เดี๋ยวนี้ทำไมเขาคิดง่ายไงคะคือแบบเออ คิดง่ายปุ๊บตัดหมดเลยจริงๆมันแยกประเภทได้อย่างที่พี่หนิงเสนอเนาะอืม
เขาเขาไม่แยกไงเขาเอามันแบบแล้วง่ายแล้วก็เป็นผลงานเขาเลยเห็นไหมเขาประหยัดไฟทั้งประเทศได้เป็นเท่านี้ก็แทนที่คุณจะประหยัดคุณก็ได้เงินเข้าประเทศเอาไปช่วยราคาแก๊สที่มันแพงไง
อืม อืม อืมค่ะ
ทำไมคุณไม่คิดอย่างนั้นบ้างแล้วแล้วเนี่ยมาวันเมื่อสองสามอาทิตย์ที่เราคุยกันบอกสมัยก่อนเขาเอาปืนแก๊ปมาคืนหรือว่า
ใช่ใช่
เอ่อมันเป็นปืนผิดกฎหมายนะถ้าหากว่าหมดกำหนดนี้แล้วจับนะหรือว่าปืนแก๊ปที่ดีอะไรเนี่ยก็จะออกใบอนุญาตให้คุณมีได้
ค่ะ
ไอ้ตอนแรกก็ออกว่าใครมีปืนเถื่อน ให้เอามาคืนให้หมดแล้วแล้วจะได้ไม่ไม่ผิดกฎหมายอาญา
ใช่ค่ะ ค่ะ
เอาเมื่อเมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็มาใหม่อีกแล้วใครมีปืนเถื่อนเอามาแล้วมาขึ้นทะเบียนให้ก็คุณทำของให้มันผิดเป็นของถูกได้อะ
ออก
แต่นี่ของเขาถูกอยู่แล้วเขาจะใช้ไฟเท่าไหร่มันก็เงินของเขาไงคุณก็คิดเขาเพิ่มขึ้นไปสิ
อืม
ตอนนี้เอาแล้วไงปืนพกที่เราบอกคุยกันไปแล้วว่าปืนพกที่ผิดกฎหมายเจ้าหน้าที่ใช้เท่าไหร่เยอะแยะเพราะเขามีปืนหลวงให้ใช้แต่ปืนหลวงมันเก่าไง
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
แล้วมันไม่เท่ไงก็ไปซื้อคอกไปซื้ออะไรต่ออะไรที่มันดูเท่แล้วก็มีสวัสดิการให้เขาซื้ออีกไงก็กู้เงินมาซื้อได้
ค่ะ อืม ใช่ใช่ใช่ อ่า
ประชาชนอย่างเราเอาเงินที่ไหนไปซื้อที่พี่เก่งบอกที่มันแพงเพราะว่า
แพง
คนจะได้เข้าไม่ถึงใช่ไหม
ค่ะ
ก็เขาให้เข้าถึงพวกข้าราชการเขาเท่านั้นเองไง
อ่าใช่
แล้วประชาชนเข้าไม่ได้ซื้อไม่ได้มันก็แพงอยู่อย่างนั้นเขาก็มีสวัสดิการ
ข้าราชการอืม อืม ค่ะใช่
ให้เจ้าหน้าที่ข้าราชการซื้อได้แล้วอาจจะซื้อถูกกว่าที่ประชาชนซื้อก็ได้
ซื้อแล้ววันดีคืนดีปืนหายไปซื้อใหม่ไอ้ที่หายไปไม่รู้ใครเอาไปขายต่อก็ไม่รู้อีกใช่ไหมพี่หนิง
มันไม่ใช่อย่างนั้นสิถ้าเผื่อว่ามันมีเจ้าของแล้วหายไปเอาไปขายต่อไม่เป็นไรไงแต่อันนี้มันปืนหลวงแท้ๆหายไปเป็นร้อยกระบอกเนี่ยมันก็ไม่เห็นเลย
เออ เออ อ่าใช่ใช่
มันก็ไม่รู้เลยจนกระทั่งมาจับได้ก็จะหนีออกฝั่งลาวหนองคายไปโน่นแล้ว
โอ้ อืม
ทั้งปืนราชการทั้งปืนพกทั้งหมดเป็นของข้าราชการหมดเขาก็เพิ่งจะตื่นกันอีกก็บอกต่อไปนี้จะประทับตาตาตำรวจแล้วแล้วอ่าแล้วก็มาตื่นใหม่บอกว่า
ใช่
ยุบสวัสดิการแล้วไม่ให้ไปเอ่อให้เงินกู้ไปซื้อปืนละปืนหลวงมียังไงให้ใช้อย่างนั้นตำรวจก็บอกปืนหลวงไปก็ยิงสู้กับผู้ร้ายไม่ได้เพราะผู้ร้าย
โจรไม่ได้ใช่
เพราะผู้ร้ายมีมีปืนสงครามแล้วอะไรอย่างเงี้ย
รุ่นสมัยใหม่ ค่ะ
มันก็เลยบ้านเมืองให้มันเป็นอย่างนี้ไปเหรอ
อืม
พี่เก่งดูดิทุกๆงานเลยเนี่ย
อืม
อ่ะอยู่ๆทะเบียนราษฎร์ของเราเนี่ยก็มีคนเอาไปขายให้กับ call center ไง
เออใช่พี่หนิง
แล้วเขาก็รับนั่งกินเงินเดือนด้วยแล้วเขาเอารายชื่อพวกเราไปขายเขาได้เดือนละหกแสนน่ะ
โอ้ยตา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 ย
อ้าว
อืมช่าง
ก็เป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐใครพี่เก่งกับผมนี่จะไปข้อมูลหาข้อมูลท่านผู้ฟังได้ไหมแล้วเอาไปขาย call center ได้ไหม
เรานี่ก็เรียกว่าห่างไกลข้อมูลเลยค่ะพี่หนิงค่ะไม่ได้ใกล้ชิดอยู่ในระบบขนาดนั้นเลยเนี่ยพวกที่อยู่ใกล้ชิดอืม
ก็นั่นไง แล้วอย่างนี้วัวหายให้ล้อมคอกคอกหรือไงผมก็ขอประทานโทษที่พูดคำมันเชยอย่างเงี้ยเพราะว่าบ้านนี้เมืองนี้มันเป็นอย่างนี้จริงๆต้องเป็นอย่างนี้ตลอดอะหายแล้วล้อมคอกตลอดแล้วก็คิดอะไรง่ายๆอย่างนั้นอะโดยเฉพาะ
อืม อืม
ที่คิดทำกับประชาชนนะง่ายแต่คิดที่จะทำกับพวกเขาเนี่ยเขาไม่คิดจะทำอะไรกันเลยหรือไงทำไมล่ะว่าคุณต้องมีรหัสสำหรับหัวหน้าเท่านั้นเอง
อืม ใช่ค่ะ
นี่ดาบตำรวจก็เข้าได้จ่า
อืม
จ่าอากาศ เป็นนายของดาบตำรวจ
ค่ะ
เขาเรียกว่านายบอกนายสั่งผมก็เรียกว่านายคือในพลเอกหรืออะไรไม่ใช่
อืมอืมอืม
แค่จ่าจ่าสิบเอก
จ่ากระดาบนี่เขาเป็นลูกน้องหัวหน้าใกล้ชิดกันมากกว่าในร้อยนะ
สั่ง อ่าอ่าเขาบอกว่าสั่งให้เอาข้อมูลมา
เออ
อย่างเงี้ยแล้วก็พันตำรวจโทก็มีพอถูกจับได้เขาก็เขาก็ทำไมเดี๋ยวนี้สังคมบ้านเราโดยเฉพาะข้าราชการเต็มไปด้วยการโกหกเก่งนะ
อืม อืมเขาเรียกเอาตัวรอด
แต่เป็นระดับสารวัตรเอาข้อมูลไปขายจับได้เสร็จบอกไม่ใช่
ค่ะ
เพื่อนเขาส่งมาให้เขาเพื่อทำวิทยานิพนธ์
อืม
มันทำวิทยานิพนธ์อะไรเกี่ยวกับทะเบียนราษฎร์เนี่ย
อืม
ต้องเอาชื่อจริงนามสกุลจริงเข้าไปบัตรประชาชนเท่าไหร่อะไรต่ออะไรเพราะว่า call center เดี๋ยวนี้มันโทรมาหาพี่เก่งมันมีบัตรประชาชนหมายเลขชื่อพี่เก่งที่อยู่ทั้งหมดทั้งพ่อแม่อะไรรู้หมดเลยเนี่ย
ใช่ ใช่ ใช่
เขาเข้าข้อมูลได้ยังไงพวก call center นี่มาจากไหนพอบอกจับจับก็ไม่ได้เขาอยู่ต่างประเทศแล้วเขารู้ข้อมูลนี้ได้ยังไงเมื่อเขาอยู่ต่างประเทศประเทศเพื่อนบ้านอ่ะ
อืม ค่ะ
แล้วมันไปได้ยังไงมันหลุดไปได้ยังไง
อืม
อย่างเนี้ยผมอยากให้คุณทุกหน่วยงานเลยกลับหันไปดูพวกคุณก่อนดีกว่าก่อนที่คุณจะมาเอากฎหมายแล้วก็ควบคุมประชาชนที่ต่อสู้อะไรคุณไม่ได้คุณสั่งอะไรก็ต้องทำหมดเพราะมันผิดกฎหมายอ่ะคุณใช้คำนี้คำเดียวอ่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม เรื่องวัวหายล้อมคอกพี่หนิงว่ามันมีอีกหลายเคสเลยนะคะที่เราเจอกันใช่ไหมปืนหาย
และพวกคุณทำอะไรกันไม่ผิด
อ่าคนป่วยใช้อาวุธอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ค่อยมาแก้กันทีละเปาะทีละเปาะอืม
เรื่องนั้นเรื่องนั้นเราก็พูดไปแล้วไงอย่างเช่นว่า
ใช่
คนดีๆต้องมาตายผู้ใหญ่บ้านเพิ่งตายเมื่อวันซืนเนี่ยเพราะว่าคนกินยาบ้าไปฟันคอ
อืม ค่ะ อืม
ขณะขณะที่เขากำลังไปดับเสา โทรศัพท์เนี่ยส่งสัญญาณโทรศัพท์
ค่ะ ค่ะ
คนนั้นเมายาบ้า
อืม
ไปจุดไฟผู้ใหญ่บ้านเขากำลังหันหลังดับไฟ
อืม
คนร้ายนี่ก็มาฟันคอเขาตายคาที่
ค่ะ
เขาสมควรจะต้องตายเวลานี้ไหม และคุณก็บอกว่าคนเสพยาบ้าเป็นผู้ป่วยเหรอ
ไม่ใช่เลย อืม
เขาเป็นฆาตกร
อืม
แล้วก็มีการมาถามอีกว่าให้ประชาชนตัดสินที่ว่า มีกี่เม็ด ถึงจะไม่ใช่คนเอ่อไม่ใช่เอาไปบำบัดต้องมีกี่เม็ดถึงจะเป็นถึงจะเป็นฆาตกรรมหรือเป็นอาชญากรและติดคุกมีความผิด
อืม ค่ะ
ผมบอกว่าไม่ต้องมีสักเม็ดหนึ่งเลย เพราะว่า เขาเลี่ยงกันได้อยู่ตลอดเวลาพี่เก่งสมมติผมเก็บไว้ในกระเป๋าหนึ่งเม็ดเนี่ย
ค่ะ
เพื่อผมเอามาเป็นตัวอย่างให้ลูกค้าดูเนี่ย
อืม
แล้วลูกค้าสั่งผมก็โทรไปสั่งหมื่นเม็ดแสนเม็ดก็ได้ไงแล้วผมเป็นผู้ค้าหรือเป็นผู้เสพล่ะ
ค่ะ อืม
ทั้งที่ผมไม่เคยเสพเลยแต่ผมมีอยู่ในกระเป๋าหนึ่งเม็ด เอาปัสสาวะไปตรวจก็ไม่มีหลายคนที่ถูกจับได้
ค่ะ อืมอืมอืม
ไปตรวจแล้วในปัสสาวะก็ไม่มียาเสพติดอยู่แต่ก็มียาบ้าหนึ่งเม็ดแล้วคุณส่งไปบำบัด
ค่ะ
ส่งไปบำบัดใครบำบัดอีกอะ โรงพยาบาลทุกวันนี้มันก็แย่งกันนอนกันอยู่แล้ว
หมอ ใช่ใช่ใช่
และพวกที่เสพยาบ้าเนี่ย มันไม่ใช่คนป่วยแบบที่นอนเตียงติดเตียงนะ
โอ้กำลังพละกำลังอาละวาดนี่คุณหมอนี่ปวดหัวเลยนะคะพี่หนิง
มันต้องแยกออกไปเลยไปไปอยู่โรงพยาบาลแผนกจิตเวชโน่น
ใช่ ใช่ค่ะ
และในโรงพยาบาลหนึ่งโรงพยาบาลอย่างเช่นในอำเภอในตำบลเขามีจิตแพทย์กี่คนกัน
ขวดน้อย
แล้วเขาจะไปดูแลคนไข้ที่เสพยาบ้านี้ได้กี่คนกันและห้องนอนหรือห้องพักผู้ป่วยต้องไปแย่งกับคนที่ก็ป่วยจริงๆที่เขาไม่ตั้งใจจะป่วยเหมือนไอ้พวกที่กินยาบ้านี่กี่คน
อืม อืม
คุณมองพวกนี้แล้วแล้วคุณไป ไปเสียเงินงบประมาณรัฐบาลเยอะแยะแล้วบอกว่าถ้าเขาไม่มีหรือมีอยู่เม็ดเดียวกับกระเป๋าถือว่าเขาเป็นผู้เสพ โอ้โหผู้เสพมันมากกว่าผู้ขายตั้งเท่าไหร่อ่ะ
อืมใช่ค่ะใช่
คุณก็ต้องมีอย่างเงี้ยทำไมคุณไม่ออกมาตรการออกกฎหมายหรือพรบหรืออะไรออกมานะ
ค่ะ
บอกว่า ตรวจเจอสีม่วงปั๊บคุณ เป็นผู้ติดต่อร่วมกับคนขายเลยก็แล้วกันคุณอาจจะเป็นนายหน้าขายยาก็ได้
อืม อืมอืม
อย่าเอามาเป็นผู้ป่วยและไปบำบัดมันจะบำบัดเท่าไหร่แล้วต้องเสียเงินเท่าไหร่และออกมาใครเป็นคนบอกว่าหายแล้วก็มันบอกออกมาไปเดี๋ยวเดียวมันก็มาฟันคอผู้ใหญ่อีกแล้วไง
ค่ะ อืม ค่ะ
ตรงนี้ผมอยากให้ฝากว่าสิ่งที่คุณควรจะทำออกมาเป็นกฎหมายมันมันมันน่าจะน่าสนใจมากกว่าว่า
อืม
มาปิดปั๊มยี่สิบสี่ชั่วโมงปิด เอาพูดไปเลยเซเว่นไม่ให้เปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงนี่มันนี่มันกำลังแกล้งพวกนักธุรกิจกันหรือเปล่าที่เขาทำธุรกิจกันอยู่เขาเสียเงินมหาศาลน่ะ
อืม
เดือนเดือนวันวันหนึ่งอ่ะเขาได้แต่ค่า ค่าจำหน่ายน้ำมันหนึ่งลิตรเขาได้กี่บาทอ่ะบาทกว่ามั้ง
ค่ะ
และทั้งน้ำทั้งไฟถ้าพนักงานเนี่ยคุณก็จะให้เขาไปปิดอีก คุณก็ไปดูไอ้ทางอื่นที่ที่ที่ใช้เงินหรือเขาไม่ปิดเขาบอกว่าเขาพอใจจะเปิดคุณก็เพิ่มตังค์เข้าไปดิ
อืม อืม
เพราะมันมีอยู่ไม่กี่ปั๊มหรอกที่อยากจะเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
คุณก็ให้เขาตัดสินใจของเขาเองบ้างดิไม่ใช่ทุกอย่างคุณตัดสินใจก็หมดและบางทีสิ่งที่ควรคุณควรจะตัดสินใจคุณไม่เคยคิดจะตัดสินใจเลยคุณบอกอ่ะมีตรวจฉี่เป็นสีม่วงแล้วก็
อืม อืม
บ้าอาละวาดถือมีดอยู่กลางถนนหน่อยเป็นผู้ป่วยไปบำบัดอย่างนี้มันไม่ใช่ออกมาปั๊บมันก็ไม่ถือมีดกลางถนนมันก็ไปฟันคอพ่อก็ฟันคอแม่ก็เขาสมควรจะตายไหมพวกเนี้ย
อืม
คุณต้องคิดสิว่าไอ้นี่มันมากกว่าไอ้ที่จะมาปิดไฟยี่สิบสี่ชั่วโมงเปิดไฟยี่สิบสี่ชั่วโมงคิดอะไรที่มันหนักหนาสาหัสกว่านั้นมากมากกว่าหน่อยสิ ไอ้เปิดน้ำมันยี่สิบสี่ชั่วโมงปิดปิดปิดไฟยี่สิบสี่ชั่วโมงเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงของปั๊มน้ำมันและร้านสะดวกซื้อมันไม่ได้เกี่ยวกับการฆ่าคนตายเลย
อืมอืม
คนบริสุทธิ์ต้องไปตายเท่าไหร่นะ
อืม
กับไอ้แก๊สแพงก็ให้เขาจ่ายเพิ่มขึ้นดิให้เขามีทางเลือกสิอย่าไปปิดเขาและคนที่ขับรถทำมาหากินตอนเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองอ่ะมันต้องขับต่างจังหวัดอ่ะ
อืม ค่ะ น้ำอืม น้ำมันหมดกลางทางเงี้ยน่ากลัวกว่าอีกใช่ไหม
เอาออกมาจาก นั่นไง นั่นไงออกมาจากประจวบเนี่ยจะมาเชียงใหม่เนี่ยแล้วยังไงอ่ะต้องไปจอดนอนเพิ่มภาระให้เขาไหม
อืม โอ้ ค่ะ
ต้องเพิ่มค่าใช้จ่ายให้ผู้ประกอบการหนึ่งไม่ต้องไปเปิดโรงแรมนอน
อืม
เรื่องวันนี้อยากจะพูดเรื่องขายช่องขายชาติขายที่อะไรกันหนึ่งไร่
เดี๋ยว
ผมไม่พูดแล้วเพราะว่าวันนี้เขาถอนไปเรียบร้อยแล้ว
อาทิตย์หน้า <laughs> อาทิตย์หน้ายังอยู่ในหัวข้อร้อนค่ะเรื่องขายชาติ
หมายว่า วันนี้วันนี้มันโมโหเรื่องนี้มากเลยไอ้เรื่องยาบ้าก็อยากจะพูดมาหลายทีเพราะเราโมเลยพูดเรื่องปืนกันอยู่
ใช่ ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นฝากคุณกลับไปคิดหน่อยนะเรื่องอาวุธคุณก็ไม่เคยจับกันมานานเลยเรื่องยาบ้าเนี่ยเดี๋ยวนี้คุณก็ไม่เคยจับทำให้มันราคาถูก
อืม ค่ะ
ถูกซะเหลือเกินเพราะมันมีมาเยอะมันเข้ามาซะเยอะแล้วราคามันก็ถูก
อืม
ไม่ต้องไปบอกว่ามันผลิตได้เยอะมันเข้ามาได้เยอะเพราะพวกคุณไม่จับให้มันหมด เมื่อจับมันไม่หมดมันเข้ามาเยอะมันก็ของในสต็อกมันก็เยอะพอเยอะมันก็ลดราคามาตอนนี้เหลือบาทสามบาทสิบบาทแล้วเม็ดหนึ่ง
อืม ค่ะ อืม ใช่
บางคนก็อ้างผลงานตอนผมอยู่ได้มาสองสามร้อยเม็ดตอนนี้มันผลิตได้เยอะครั้งหนึ่งได้เป็นเป็นล้านล้านเม็ดสิบล้านเม็ด
อืม ใช่ใช่
เพราะคุณไม่จับเนี่ยไม่ให้มันเข้ามาได้
อืม
มันก็ไม่มีของในสต็อกมันก็ต้องแพงอยู่ดีอ่ะ
ค่ะ
พวกคุณหย่อนยานกันเองแล้วคุณก็จะมาทำให้ประชาชนหย่อนไปกับคุณด้วยตอนนี้มันยานไปหมดแล้วครับ
อืม
ผมพูดเนี่ยคางผมก็ยานมาถึงตะตุ่มแล้วครับพี่เก่งท่านผู้ฟังครับ
ค่ะ
ผมไม่รู้เลยว่าพวกคุณทำอะไรของพวกคุณบ้างคุณจะมาทำแต่พวกเรานี่แหละ
รักษา อืม
ทำงานให้พวกคุณกันก่อนเลยฝากไว้เลยครับทุกหน่วยงานน่ะ
ค่ะ ค่ะ
และบ้านเมืองจะสงบ
อืม ถ้าเจ้าหน้าที่ ช่วยกันแล้วก็ตรวจตรากันเป็นที่พึ่งของประชาชนได้ด้วยนะคะต้องหวังพึ่งเจ้าหน้าที่
ใช่ครับอย่า อย่าเอาอย่าเอาอย่า คุณอย่ามาพึ่งประชาชนให้มากและให้ประชาชนพึ่งคุณดีกว่าครับพี่เก่งครับ
<laughs> ใช่ ใช่ ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ทั้งหมดเวลาแล้วใช่ไหมครับเนี่ย
ค่ะพี่
ก็ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับแล้วก็จะได้ซีเรียสไปเหมือนผมด้วยรวมทั้งพี่เก่งด้วยเดี๋ยวจะนอนไม่หลับ
อ่า ค่ะ ค่ะ ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับผมราตรีสวัสดิ์ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ